สูตรที่ว่าเคยทำต้นไหนที่ดื้อเป็นไง
ที่ดื้อ
อ่าเล่าให้ฟังเองเลย
ก็ทดลองแร่ด่างนี่แหละ
เนี่ยอัดให้เต็มเลย
อัดให้เต็มเลยปูพรมไปเลย
อ่าแล้วก็
แล้วเราก็อัดน้ำเป็นชั่วโมง
เออ
หลังจากนั้นงวดต่อไปเราก็ปิดหัววาล์วเราไม่ต้องให้ละ
เออแล้วตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวก็เดิน
เดี๋ยวมันก็เดินดอกอ่ะ
เออนี่คือสูตรแล้วแต่ทางใบแล้วก็กระทุ้งให้มันหน่อยได้ชุดคายน้ำสร้างความเครียดให้มันออกดอกแต่ว่าของเราเองเนี่ยนะฮะดอกโอ้โห
ใช่
สมบูรณ์มากครับอันนี้ของสวนข้างเคียงกันเพื่อนบ้านที่แนะนำกันมาใช้ไล่ๆกัน
ค่ะ
น่าจะสี่ห้าปีแล้วเนาะตั้งแต่ของยังอยู่อยู่ตัว
แต่ที่ว่าใช้จริงจังเนี่ยสองปี
แล้วดีไหม
แต่ไอ้หลานเขาคนตรงเมื่อกี้อ่ะ
เออ
มันไม่ยอมใช่นะ
ไม่เป็นไรบุญสัมพันธ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาแล้วตอนนี้เป็นไงของเขา
มันไม่ยอม ก็ออก
ฮะ
ไม่ค่อยออก
<laughs> ไม่เป็นไรครับบุญสัมพันธ์คนที่มีบุญร่วมกันก็จะ
เขาเคยได้ปีสามล้านปีล้านเขาได้ล้านป่าแล้ว
อืมคนเราอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง
เนี่ยแล้วปีนี้ปีที่แล้วเราก็แนะนำมันทิ้งแล้วปีนี้มันยังดี
ครับ อ่าไม่เป็นไรครับอ่าของป้าอ่อนเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณอย่างสูงนี่ของชื่อหนูเนาะข้างๆกันครับ
ที่หนู จ้ะ